นี่เป็นยสเจดีย์ สถานที่ยสกุลบุตรนั้นได้ อุทานหรือว่าได้ เปล่งอุทานว่าที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องพระองค์ก็ได้เสด็จประทับที่ตรงนี้ ได้ยินเสียง ยสกุลบุตรก็จึงได้บอกว่าที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้องยสกุลบุตรก็เข้ามา พระเจ้าก็แสดงธรรมอนุพิกถา ท่านสำเร็จเป็นโสดาบันจากนั้นพ่อเข้ามาได้ฟังธรรมอีกรอบหนึ่ง องค์ก็แสดงปิดด้วยอริยสัจสี่ก็ทำให้ยสะนั้นได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ ที่ตรงนี้ดังนั้นที่ตรงนี้จึงที่เป็นที่ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง แล้วก็มีฆราวาสที่สำเร็จเป็น พระอรหันต์ณที่ยสเจดีย์นี้แล้วก็เป็นที่ที่ มีความสำคัญที่ ฆราวาสก็สามารถที่จะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อันนั้นก็ อยู่ที่บุญกุศลที่เขาได้ ทำไว้นะครับถ้าบุญไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายได้ดังนั้นการที่ มีบุญมีกุศลสร้างไว้มันมีความสมบูรณ์ก็จะสามารถที่จะ สำเร็จเป้าหมายได้ บุพเพกตปุญญาตาบุคคลใดที่ได้มีบุญสั่งสมไว้เมื่อบุญมันให้ผล บริบูรณ์สมบูรณ์ก็จะสามารถที่จะสำเร็จผลได้ดังปรารถนา นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ ทำแล้วก็ได้ปฏิบัติแล้วก็ยสะก็ เป็นกุลบุตรที่ได้ สั่งสมบุญจนสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ยสกุลบุตรก็คือลูกของนางสุชาดานั่นเอง นางสุชาดาก็ได้สำเร็จโสดาบัน ส่วนพ่อก็ได้ สำเร็จโสดาบัน ใน ที่แห่งนี้ แล้วก็ เป็น สถานที่ที่มีความสำคัญที่เราควรที่จะมาบูชาสักการะ